เดี๋ยวดูตัวตัวนี้ตัวนี้ก็ตัว
มีเนี่ยครับดวงใจเลยก็เนี่ยสองตัวนี้แหละ
อ๋อกล่องดวงใจกันนะ
เนี่ยจุดผีสิง
นี่จุดผีสิงเป็นเป็นไงเป็นเรา
ซื้อจากเสเคห้วยกระเจ้ามาแสน
หัวกระเจ้าอันนี้ก็ได้มา มาอยู่ที่นี่นานยัง
ที่ ที่ว่าซื้อแสนไม่ได้ซื้อเนี่ยซื้อมาเป็นปีแล้วครับ
เหรอ
ซื้อมาตั้งแต่ตัวเท่านู้นนะแสน
อื มแสนหนึ่ง
ครับ
โอ้ โห โอ้โหบาบาไหนตัวเนี้ย จุดผีสิงเนี่ย
บานอกเป็นวัวที่ว่าถ้าลุยไม่ได้แล้วไม่แข็งแกร่งแต่ว่าถ้าเอาบาอาชีพเลยคือบาหลองตั้งมาสามสี่หนผมไม่เคยแพ้ใครเลย
เนี่ยนะ
แล้วใครก็ไม่เคยเกาะผมติดเลย
โอ้
มันเป็นวัววิ่งท่าบาหลองครับ
เนาะ
ก็วันนั้นผมเคยตั้งที่น้อยใจสุดๆเลยคือเคยตั้งวัวรุ่นเนี้ย
เออ
แต่เขากล้าชักปรากฏขังจะมามัดผม
ปรากฏครั้งอะ
วัวคนละรุ่นกันเลยผมก็เลยไม่ได้ตั้งให้
ปรากฏครั้งใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่ากดครั้ง
ทั้งใหญ่ทั้งโตแล้วก็จะมัดผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มัดครั้ง
เออ กดครั้งของกุ้ยกุ้ยบอกแขมใช่ไหม
ครับครับครับของผม
อืมอันนี้เก่งกดกดครั้งตัวนั้นนะ
อืมปรากฏครั้งมันต้องมาทับพวกไอ้ง้อพวกนี้ผมมันวัวพันนี้แล้ว
เออมันมันโตขึ้นมาแล้วอืม
มัน แต่ว่าถ้ากับผูกธรรมดาผมไม่ผูกนะวันนั้นอะ แต่ทีนี้เขาพอเห็นเราเราเล็กเขาก็ต้องมัดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็เลยไม่ได้ผูกกันครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่ผมตั้งมาสามสี่ครั้งผมไม่เคยแพ้ใครเลย
เออถือว่าติดใช้ได้เนาะถือว่าเก่งเก่งเก่งเลยละ
แต่แต่ทำสี่ทำห้าไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยนะ
ทำสี่ทำห้าวิ่งตีเพื่อนถ้าเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งแต่ถ้าตัวเองไม่พอตีนแต่ตีเพื่อนแบะทับเพื่อนพาตัวข้างๆแย่ไปด้วย
โอ้เขาชอบบาลอง
บาลองกับใส่ใส่ขานหัวต่อ
ใส่ใส่นอก เออคาหนูต่อที่ห่างเขาหน่อยอ่ะ
อืมครับ
ให้อยู่ให้อยู่ริมอ่ะ
ครับ เนี่ย
เออเนาะเออจุดผีสิงนะครับเนี่ย
ครับ
อ่าตัว ไหนต่อตัว
แล้วก็เนี่ย
ตาโน้น
ตัวเนี้ย นี่คือ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก็ตั้งมาเป็นสิบครั้งครับแพ้อยู่แค่สองครั้ง
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เกี่ยวอเมซอนครับ
เขียวอเมซอนบา
บาลองอาชีพเลยครับ
ลองอาชีพกี่ครั้งนะที่บอก
สิบกว่าครั้งครับ
เป็นแพ้ชนะ
แพ้สองครั้ง
แพ้สอง
ที่แพ้เนี่ยไม่ได้แพ้ตัวมันนะแพ้มันพาลุยสองครั้งเลย สามหัก
<laughs> โอ้สามหักเลย
มันเป็นวัวที่ว่าพอมากรอบอะเดี๋ยวมันวิ่งเกมั้งมันแต่พอมากรอบอะ
โอ้
มันแทงส่วนตูดไม่ได้เลยครับ
เลย
ถ้าถ้าคนแทงคานในไอ้แทงส่วนตูดปุ๊บเนี่ย มันรวบขึ้นไปรวบสามสามมันตัวหัก
โอ้
หักสองครั้ง
ถ้าโอ้ยโอ้ โอ้ยอย่างงั้นก็
มันแพ้สองครั้งครับแพ้เฉาก๊วยตัวของปากตอครั้งหนึ่ง
โอ้โห อืมอืมอืม
แพ้เฉาก๊วยครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งแรกผมไม่ได้ไป
ครับ
ไอ้โน้ตเอาไปตั้งที่หัวนา
อื
นั่นก็ตัวสามนอนอีกอะ
ม เลย
มันเป็นวัวที่ว่าพอรวบแล้วมันมันรวบหัวหนัก
รวบเร็วเนาะ
เมื่อคืนซ้อมมาผมก็ใส่ขานเสร็จใส่ขานซับเดียวก็ผูกนอกซ้ำไปอีกเลยมันอ้วนปล่อย
อืม
<laughs> ให้มันยุบ
อืม
ซ้อมวัวผมซ้อมโหดพวกนึงว่ามึงซ้อมไปไหนผมบอกซ้อมไม่โหดเสียเสียหลานซ้อมช่างมัน
อ่า อ่าโอเคตัวนี้ของของ
และนี่ อดีต
นี่ของโน้ตปานนอกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ อดีตเคยเบอร์ต้นๆเมืองใต้ครับตัวนี้
อืมจุดระเบิดใช่ไหม
จุดระเบิดไอ้หลบ
เฮ้ยหลบหลบทุกทีโทษทีไอ้หลบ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 
หลบ
นี่ไอ้หลบนะครับตัวเนี้ย
หลบระเบิดเลยครับตัวนี้
หลบระเบิดใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืมตัวนี้เขาอายุเยอะตรงนี้
ก็ก็ก็หลายปีแล้วครับเป็นวัวกลางนะครับ
อืมอืมรุ่นกลางเนาะ
ครับ
ได้ถึงหกปีหกหกขวบไหม
ก็ เจ็ดปีได้ครับเจ็ดปีประมาณนั้นแต่ว่า
อืม
นี่ก็มีคิวกาถ้ายุบอีกหน่อยจะผูกแล้วครับ
อืมเป็นบาบาบาไหน
นอกอีก บานนอกอย่างเดียวครับตัวนี้
นอกอย่างเดียวเนาะ
บาคานไม่ต้องมองครับไม่เคยช่วยเพื่อนเลย
ไปคนไปตัวเดียวเลย
กู
จะจะพาจะพาพวก
เออมันไม่วิ่งครับบาคานนะ
มันไม่ชอบเหรอ
มันไม่ชอบบาคานจริงครับ
เออเนาะ
มันเป็นวัวที่ว่าคอเนื่องอ่ะคือกูไม่ตายแต่กูไม่แบก กูไม่ตายกูอยู่ได้เป็นร้อยกูอยู่ได้แต่กูไม่แบก
โอ้
<laughs> ว่าครับแต่พอเหมือนบานนอกวิ่งได้วัวบางตัวพออึดอัดอึดอัดมีตัวสายฝ่าสายฝ่ามันไม่อยากวิ่ง
บาย ใช่ใช่ ไม่อยากวิ่ง
พอวิ่งบานนอกมันวิ่งอยู่ได้
วิ่งอยู่อยู่เขาเขาชอบไปตัวเดียวอ่ะ
แต่ชีวิตวัวนอกครับแพ้มั่งชนะมั่ง
อืมพอไปได้เนาะ
มันเจอหนักมาโดยตลอดนะครับ
อืมเจอ ตัว
ก็อย่างที่ผมพูดสองไฟหลังทับสามนายกเมืองเพชรทับแหกหูน่องตะปูนโอ้โห
อืม คานแข็งปักเลยใช่ไหม
คือขานพวกนั้นมันก็ระดับขานเอกเมืองเพชรบุรีแล้วครับ
อืม
เราก็ต้องรู้ว่าวัวเรามันได้แค่ไหน ถ้าทับอีเปิดอีปองมันก็ลุยได้ง่าย <laughs> เดี๋ยวนี้สมัยนี้วัวขานขานป้าป้าบางทียังยังยังดีกว่าขานบางขานในเมืองอีก
<laughs> อืม นะครับหลบ ไอ้หลบไอ้หลบวัวเสียโนตมานอกอ่าตัวตัวท้ายที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่าตรงนี้
ประดูยาลิสครับ
อ่านี่ไปอยู่ยาลิส
ตัวนี้คือวัวอนาคตเลย
อนาคตเลยใช่ไหม
เป็นวัวเล็กแต่ว่าต้องข้ามมาเล่นอีกไซส์อีกรุ่นของผมอีกวัวผมกับซิโนนะผมมีอยู่สี่ชุด ตัวนี้ดีจากรุ่นเล็กต้องขึ้นมาเล่นอีกรุ่นได้เลย
ไอ้นี่คือมันเล่นรุ่นกลางเล่นรุ่นกลางไหมที่ว่าจะพูดว่าข้ามรุ่นมาเนี่ย
ยังไม่ถึงรุ่นกลางพวกโพลจนาพวกนู้นแต่ว่ามีอีกผมมีอีกตับนึงอีก
จากที่ว่าใหญ่ประมาณเนี้ย
อ่า
ก็คือเดี๋ยวนี้จะเป็นวัวรุ่น
อ่อนสกายเพื่อนตับเนี้ยแต่มันอยู่ได้
อื มอืมอืมอืม
เป็นลูกเกอร์เซเอ็กวังพงหมดแหละครับเพิ่งเขี่ยวเขี่ยวอเมซอนกับ
อืม
กับประดูยาริสเนี่ยคือลูกเกอร์เซเอ็กวังพงเลย
เหรอ โอ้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 
วัวบ้านเราจริงๆอะเอาจริงๆเลยนะลูกเกิดตอนนี้นะ
ดีเลย
ลูกเกิดบ้านเราจะแบบเมืองใต้กันเลยนะ
อืม
ที่ว่าเอาเปอร์เซ็นต์กันเปอร์เซ็นต์ตัวเก่งเลยนะ
ครับครับ
หนึ่งก็คือลูกเกิดเซโนต
ไอ้โน้ตนี่ดีเลยนะ
สองคือพี่เอน้องหอย
อืมอืม
สามก็คือซีเอ็กวังพง
อืม
แล้วก็ที่พี่เพิ่งมานั่นก็คือใจที่ผมสัมผัสและผมเจอมันกับตัวนะของเจ๊ตอยอีก ที่เอาเปอร์เซ็นต์กันว่าลูกเราไม่คิดว่าจำนวนตัวเยอะเอาแค่ว่าสิบตัวเท่ากันเนี่ย
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์การเก่งแปดตัวสิบตัวเก่งแปดตัว
อืม
คือเก่งแค่พอเล่นได้เขาได้คือไม่ใช่วัวเสีย ก็คือก็คือมีมีกันแน่ๆคือเนี่ย ลูกเกอร์เซเอ็กวังพงตัวนี้ก็เราหน้าป้อมนะครับ
อืม
แต่ตัวนู้นเราเล็กน้องโพ
อืม ตัวไหนตัว
เพราะว่าเนี่ยไอ้เขียว
โอ้เจอนี่เล็กของโพใช่ไหม
เขียวเมซอนเพราะว่าซีเอ็กวังพงเนี่ยแกซื้อแม่วัวมาพร้อมกับ
อืม
พี่เอ๋น้องหอยสร้างฝูงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็แกเพื่อนกันอยู่ด้วยกันคือพวกเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับผมก็คือเนี่ยผมก็คือกับนบูนอย่างที่ผมบอกอ่ะคือทีมงานนบูนนะสมบูรณ์ปานบุรีเมื่อก่อนก็มีทั้งเซเอ็กวังพงพี่เอ๋น้องหอย
อ๋อ อ๋อ อืม
ทั้งเซเอ็มน้องหอยผมอะไรก็คืออยู่ด้วยกันมีกระเด็นก็คือผมเนี่ยอยู่ที่นี่
อืม
แล้วบางทีก็เลย ออกไอ้โน้ตบ้างนบูนเอาไปก็ไปกับนบูนบางทีคือผมอยู่เนี่ยเหมือนกึ่งกลาง
<laughs> ครับครับ
พอตั้งแต่ยุคนบูนหยุด ก็เลย ผมก็ออกกับ ไอ้จงไอ้แจ็คไอ้องไอ้ไอ้ที่บอกลูกน้องผมแทงคานเนี่ย
อืม
บางทีพี่เอ๋น้องห้อยอะ พี่เอ๋น้องห้อยยังต้องโทรบอกบางทีผมว่าขับรถวัวผมไม่โดนนะแต่ขับรถพาพวกเด็กๆสองคนเนี้ยไปแทงคานให้พี่เอ๋
อืม อืมไปไปแทงกันอย่างเดียวอะ
แทงคานให้พี่เอ๋น้องห้อย
ไปไปช่วยเขาพูดง่ายไปช่วยกัน
ก็วัวคือคุณเราอยู่ด้วยกันมาครับมันทิ้งกันไม่ได้
อืมใช่ใช่อยู่ทีมงานด้วยกันนะเนาะ
อยู่กับพี่เอ๋มาก็บอกว่าตั้งแต่นะเริ่มเล่นวัวคือ คือสมัยลุงรวยเล่นนะครับไม่ใช่พี่เอ๋อะ
อื
<laughs> คืออยู่ด้วยกันมาคือแบบว่าไม่ต้องถามว่ากี่ปียังถามว่ากี่สิบปีแค่นั้นกัน
ม นานแล้วเนาะรู้จักกันอย่างว่ามันก็ถึงกันหมดในตอนนี้เนาะ
คือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันทิ้งกันไม่ได้
อืมแถว แถวปานมาสามร้อยยอดมานี่มาต้อง
ไม่เคยนั่น ก็คือเหมือนกับมันมันอยู่อยู่ด้วยกันมาแบบเป็นสิบปีแล้วเลยครับ
อื ม อ่าโอเคนี่คือวัวลานชุดหนึ่งของ อ่าผู้ใหญ่บ๊อบนะครับผู้ใหญ่ป๊อบซึ่งอยู่ที่บ้านไร่ใหม่ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะพาไปชมวัวลานของ ของผู้ช่วยแอมเนาะ ดูของผู้ช่วยหรือที่ที่จะดูของของของแชมป์ก่อน
มีของผมก็ ครับ
ใกล้ๆดูของแชมป์ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ไปดูของแชมป์ซึ่งเป็นน้องชายของผู้ใหญ่ป๊อปนะครับ
น้อง ก็วัวผมนั่นแหละแต่ว่าบางทีแบ่งกันไปเลี้ยงให้มึงเอาไปเลี้ยงมั่งอะไรบ้างให้มันออก
อยู่กับอยู่กับแชมป์นี่มีกี่ตัว
อยู่กับแชมป์เกือบสิบตัว
ทั้งลุงลุงรุ่นเล็กรุ่นมีรุ่นไหนรุ่นกลางรุ่นเล็ก
ครับมีหมด
อืมมีหมดเลยเนาะ
มีวัวใหญ่ไว้เป็นอาจารย์ตัวหนึ่ง
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวไปชมของแชมป์นะน้องชายของ ผู้ใหญ่ป๊อปพาทุกท่านมาชม วัวลานของ แชมป์นะครับซึ่งเป็นน้องของอ่าผู้ใหญ่ป๊อปนะครับ ไล่ไม้ นี่นะครับอยู่ข้างหน้านี่นะครับ โอ้มีลูกพี่ตัวหนึ่งใช่ไหมนะ ตัวใหญ่ลูกพี่เขา
ครับนอนอยู่ มีตัวเมียตัวหนึ่งที่
อ๋อนี่ตัวเมียใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมียนี่คาดว่าจะเป็นวัวแคะ น่าจะให้ลูกแคะได้เลยซื้อติดกันไว้
อืม นี่ตัวเมียใช่ไหมเนี่ย
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เหรอ
มีตัวเมียตัวเดียว
อ๋อ ตัวเมียตัวไหนอ๋อตัวแคะนั่นเหรอตัวใหญ่นั่นเหรอ
ครับครับ
อ๋ออ๋อนี่นี่นะครับ
ตัวนี้ก็วัวซ้อมซ้อมครับ
อ่าแชมป์ไปไหนแชมป์อ่ะ
ไปไหนไม่รู้เหมือนกันขี่รถ
อ่า นี่ก็ประวัติพอ ผู้ใหญ่พอรู้ไหมเนี่ย ประวัติเป็นยังไงมั่งตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้แชมป์ก็ซื้อมาครับ
อืมต้องถามแชมป์นะเขาจะรู้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวมันก็มาแป๊บหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแชมป์ก่อนก็ได้
มีนี่แหละที่ว่าหลักๆของผมก็นี่แหละ
อืมนี่
ทางนั้น
ของของผู้ใหญ่ที่อยู่ตัวนี้ให้แชมป์เลี้ยงตัวตัวไหนบ้างเอาตัวนี้ก่อน
มันเข็นอีกอย่างยังไม่รู้เลยเนี่ย
เนี่ยนะตัวเล็กเนี่ยนะ
ครับ ลูกวัวพี่ลงโพหักครับเอามาจากบางเหลิมวัวจีนครับ
นี่นี่นี่ อ๋อ อื ม นี่ก็ซ้อมมาเนาะเริ่มซ้อมมาเนาะ
ซ้อมดีมากเลยล่ะครับ
ซ้อมดีมากเลยใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม
ตัวนี้บาลองบาคานอาชีพได้เลยตั้งแต่บาลองที่ผมบอกว่าถ้าชุดเล็กคือตั้งความหวังคือตัวนี้ครับ
ก็ตัวนี้อะเนาะ
บาลองนะ
อืมอืม อืมอืมอืมแต่ตัวตัวโน้นนะตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
นะครับ ไอตัวกลางตัวกลางนี่ของแชมป์เขา
ตัวนี้นะ
ไอไอวานอนก็เป็นวัวซ้อมมีแววเฉยๆมีแววเฉยๆแต่ว่ายังยังไม่ได้ออกรันจริงครับ
เลอ อืม ของผู้ใหญ่ป๊อปมีตัวไหนมั่งที่ว่ามีตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีก
นี่แล้วก็อยู่บ้ายเว็บ
อ่าตัวตัวนี้ก็มีตัว
แล้วก็ตัวนู้น
ตัวตัวตัวไหนมาดูของของผู้ใหญ่ป๊อปก่อน ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ก็รุ่นเล็ก
จุดสไปร์ ครับ
สิบกว่าไฟต์
จุดจุด
อ๋อ
ชื่อไอจุดสไปร์
อ๋อชื่อวัวชื่อจุดสไปซ์ อืมทีนี้บาบาไหนเนี่ยบาคารหรือบาบา
บาคารครับบาสามบาซีอาชีพ
ดีเลยไหม
ก็พี่แจ็คให้มาครับ พี่แจ็คไล่สะท้อนพวกฉาคิดอ่ะ
อืม อืมถ้าคิดอะเนาะ
ครับ
นี่ก็มามาอยู่นี่นานยังเนี่ย
เดือนได้แล้วครับ
เออ ยังไม่ได้ลงเนาะยังไม่ได้ลง
ก็ตั้งลานจริงแล้วครับลานจริงสองสามครั้งแล้วครับ
เออ
แต่ว่าทำบาบาซี
บาซี
บาซีอาชีพ
บาซีอาชีพเลยดีเลยใช่ไหมวิ่งดีเลยใช่ไหม
เรื่องจุฑาเทพของจะต่อทำสามมั่งทำบาห้ามั่งอันนี้ก็ยืนบาซี
อื มบาซี
บางทีก็นู่นจุดก่อยแชมป์เขาบาสามอาชีพ
เนี่ยนะ
ครับ
อืม
ตัวนี้คือบาสาม อันนี้ก็ ผูกลานจริงมาไฟเดียว
อันนี้ อันนี้ก็
ผูกนอกจากเคยเล่นบาลองมาอยู่ แล้วก็มาผูกนอกลานจริงครั้งเดียว
อันนี้ของแชมป์ใช่ไหมตัวนี้
ของแชมป์เขาตาย
อืมนี่คือชื่ออะไรตัวนี้
กระต่ายทองเขาครับ
กระต่ายทอง
อืม แต่ว่าบาลองมันตั้งมาหลายครั้งแล้วนะ
หลายครั้งแล้วใช่ไหม
มันก็แพ้น้อยครับแพ้ครั้งเดียวหรือสองครั้งนี่แหละ
เหรอ
ที่แพ้ไม่ได้แพ้มันด้วยครับ มันเป็นวัวแข่งแข่งตีนไม่เยอะมากมายแต่วัวแข่งแกง
อันนี้ เหรอ
ตั้งทีบางทีร้อยแปดสิบมันเคยได้รางวัลที่หนึ่งมาสองครั้งนะครับ
เหรอ
ชนะทั้งคู่อะ
อื
ร้อยแปดสิบฟาร้อยหกสิบฟาตั้งทีมันเป็นวัวแข่งอยู่ได้
ม อืม อืมอืม
แต่ว่าถามว่าตีนเยอะมันไม่ใช่วัวตีนเยอะครับเป็นวัวแข่ง
เป็นเป็นเป็น เป็นเป็นเป็นวัวที่ไหนไม่รู้ แชมป์ได้มาจากไหน
แชมป์ซื้อมา
ต้องถามแชมป์มันถึงจะรู้เนาะ
ครับวัว ซื้อมาทางนั้นแหละครับ
อืมอืมก็ประมาณนี้เนาะของของเสียแชมป์
อืม อืมมีเนี่ย
อ่าของแชมป์
ที่ว่าบาคารอาชีพเขาเลยอีกตัวที่มาตรฐานเขาเลยก็คือไอ้ขันเงิน
อืม ตัวไหนตัวไหน
โดนาโพนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยคือไอ้ขันเงิน
ขันเงินเดี๋ยวเราเป็นเป็นเหล่าที่ไหนก็ไม่รู้ต้องถามแชมป์เนาะ
ตัวนี้น่าจะเป็นเหล่าน้าป้อมเลยครับ
แชมป์ เหรอ
ครับ ไอ้ขันเงินตัวเนี้ยนะ
เอาหน้าป้อมเลยใช่ไหม
อ่ามันน่าจะซื้อ
บาบาทที่เท่าไหร่นะ
บาร์ตั้งแต่บาร์สามเข้าไปครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย ราคาอาชีพเลย แต่ผูกนอกถ้าปล่อยไม่นั่งมันไม่มีความแข็งแกร่งแต่ถ้าบาขานอยู่ได้หลักร้อยนะ
อืม
แต่ถ้าผูกนอกเนี่ยปล่อยไม่นั่งในยี่สิบรอบก็ไม่ไหวครับ
<laughs>
เมื่อเราต้องรู้ตำแหน่งวัวเราดีได้แค่ไหนครับ
เออเนาะ
มันอยู่ได้แค่ไหนดีได้แค่ไหน
เขาชอบคานมากกว่าเนาะ
ใช่
อืมอืม
วัวถ้าไปเล่นคนเล่นไม่เป็นตำแหน่งวัวก็พังหมดแล้วครับ
เออมันมันวัวเสียที่กลายกลายเป็นวัวดีแล้ววางตำแหน่งผิดก็เสียไปเลยเนาะ
ใช่
จากของดีกลายเป็นของเสียไปเลยโอเคนะครับนี่คือวัวเสียแชมป์นะครับอ่าเดี๋ยวไปชมวัวของ
อืม
ของท่านไหนต่อ
ไปดูสองตัวของนั้นป่ะครับไอ้ลูกวัวของที่ผมบอกว่ามีเก่งเหลืออยู่สองตัวนะครับที่อุบ
ไหน ได้ได้ได้
ให้เวฟเลี้ยง
อ๋อตัวเมื่อกี้ที่พูดเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปชมสองตัวนี้ก่อนก็ได้